อุปกรณ์หลักๆที่เราจะใช้ครับก็คือไฟครับจะใช้เป็นไฟฉายก็ได้เป็นโคมไฟก็ได้นะครับหรือว่าจะใช้เป็นไฟด้านหลังของมือถือก็ได้แต่ในหน้าที่นี้เราจะใช้เจ้าตัวนี้ครับผมไฟ Nanlite Power Tube 2 6C ครับผมซึ่งมันจะให้ความแตกต่างกับเจ้าพวกหลอด LED พวกนี้พอสมควรเลยแตกต่างยังไงครับหลักๆก็คือเจ้าตัวนี้นะครับไฟ Nanlite ตัวนี้มันจะให้สีที่เป็นลักษณะแบบเนียนทางเดียวกันหมดเลยนะครับในขณะที่หากว่าเป็นเจ้าพวกหลอด LED พวกนี้ไฟ LED พวกนี้นะครับเวลาที่เราใช้เราจะพบว่ามันจะเป็น เม็ดเม็ดครับผมมันจะเป็นลักษณะของเม็ดเม็ดแบบนี้เกิดขึ้นถามว่ามันดีไหมมันก็ดีนะครับผมในลักษณะที่ว่าเราต้องการเอฟเฟกต์เป็นพิเศษอะไรแต่หากว่าอยากได้เนียนๆเนี่ยใช้พวกโคมไฟหรือหลอดไฟที่ให้แสงในลักษณะเดียวกับเจ้าตัวนี้ดีกว่าครับทีนี้มาดูในส่วนของการตั้งค่าครับผมเวลาที่เราตั้งค่าใช้มือถือของเราถ่ายครับเราจะใช้ในลักษณะของการถ่ายวิดีโอในโหมดโปรนะครับเราจะไม่ใช้วิดีโอธรรมดาพวกนี้ถึงแม้ว่ามันจะสามารถปรับให้มืดได้แต่มันก็ไม่มืดมากพอเท่าที่เราต้องการครับเพราะฉะนั้นเวลาที่เราถ่ายครับโทรศัพท์มือถือ Android ส่วนใหญ่จะมีโหมดโปรให้เลือกนะครับจะเรียกว่าโหมดโปรวิดีโอโหมดโปรหรือว่าโหมดมืออาชีพต่างๆก็สามารถเลือกใช้ได้ครับผมหากว่าเป็น iPhone จะต้องอัปโหลดดาวน์โหลดแอปพลิเคชันมาช่วยครับและทีนี้ครับผมเวลาที่เราตั้งค่าเอ๊ะทำไมอยู่ดีๆมันมืดไปหมดเลยแบบนี้ครับมันเป็นเหตุผลเพราะอย่างนี้ครับเราจะต้องตั้งค่าด้วยโหมด manual ครับผมซึ่งการตั้งค่าของเรานะครับเราได้สอนไปแล้วว่า ISO คืออะไรนะครับผม Speed Shutter คืออะไรครับผมแบบนี้นะครับมันจะปรับค่ากันได้ซึ่งเวลาเราปรับแบบนี้นะครับเนี่ยเราจะต้องเริ่มต้นจากการปรับโฟกัสก่อนครับการปรับโฟกัสครับเราจะใช้แสงที่เราจะถ่ายนี่แหละเข้ามาช่วยนะครับเปิดขึ้นมาครับหลังจากนั้นฮะเราจะส่องไปที่ไฟของเราเอาอุปกรณ์ที่เราต้องการจะถ่ายนะครับผมนี่เราเลือกก่อนเลยแบบนี้เฮ้ยโอเคไหมลักษณะประมาณนี้ครับหากไม่โอเคเราสามารถที่จะมาปรับ ISO ได้ครับซึ่งโดยปกติผมมักจะใช้ ISO ที่ 100 นะครับผมส่วน Speed Shutter นะครับเราดูว่าเราปรับ frame rate ที่เท่าไหร่ครับสมมติปรับ frame rate ที่ 30 นะครับ Speed Shutter เราจะต้องมีอย่างน้อย 60 นะครับผมอย่างน้อย 60 นะฮะแต่ว่าจริงๆแล้วครับผมในตรงนี้ครับเราจะใช้การปรับค่าซึ่งแตกต่างไปครับเราต้องการให้ภาพนี้มืดเพราะฉะนั้น Speed Shutter เนี่ยมันจะต้องสูงกว่า 160 ครับและประมาณที่เราได้ตรงนี้โอเคไหมอ่ะ white balance โอเคไหมลักษณะตรงนี้นะครับเรามาเปรียบเทียบกันดูว่าเอ๊ะมันโอเคหรือยังถ้ามันยังไม่โอเคอยากให้มืดกว่านี้ได้ไหมให้มืดกว่านี้ก็ได้ครับผมนี่ฮะมืดกว่านี้ก็ได้แล้วค่อยไปดึงแสงเอาที่หลังก็ได้แบบนี้นะครับผมอ่ะเรียบร้อยแล้วนะครับต่อไป step ต่อไปครับใช้ไฟจ่อนะครับแล้วก็ทำการล็อกโฟกัสครับวิธีการล็อกโฟกัสนะครับโดยการแตะครั้งเดียวทำได้ไหมได้ครับผม มันก็จะล็อกอยู่ตรงนั้น แต่จริง ๆ แล้วผมชอบที่จะล็อกค้างนะครับ โดยการแตะค้างให้เขาเป็นสีเหลืองแบบนี้ครับ และเวลาที่เราต้องการจะถ่ายนะครับ เราดูแล้วว่าภาพของเรามันมืดพอใช่ไหม เรากดถ่ายไปเลยครับ กดถ่ายแบบนี้จากนั้นครับผมใช้ไฟของเราลากมาครับ ลากมาแบบนี้นะครับผมลากไปแบบนี้นะครับ หรือจะลากมาแบบนี้ก็ได้ครับ ลักษณะการใช้งานของเราเราแค่ดูว่าเขาไม่บังหน้าจอก็โอเคแล้วครับ แบบนี้ครับ ซึ่งเราจะสามารถใช้วิธีการแบบนี้ ดัดแปลงใช้กับตัวอุปกรณ์อื่น ๆ ได้หมดเลยนะครับ จริง ๆ ผมอยากให้มันมืดกว่านี้อีกนิดนึงอ่ะผมมาปรับ speed shutter ให้มืดกว่านี้ได้ไหมอ่ะมืดกว่านี้ไปเลยนะครับ มืดกว่านี้ไปเลยนะ มันจะได้ดูเนียนๆครับผมปั๊บเข้ามาเนี่ยฮะเรา auto focus ไว้สมมุติเราอยากจะเปลี่ยนให้ตรงนี้ชัดนะครับ เราก็มาแตะให้ตรงนี้ครับผมนี่ฮะตรงนี้ชัดครับผมนี่เอาวายไปไหมเราสามารถที่จะซูมเข้าไปอีกได้ไหมซูมเข้าไปอีกได้นะครับ ขยับเข้าไปครับ ขยับเข้าไปแล้วก็ดูว่า เนี่ยเราปรับแบบนี้โอเคไหมปั๊บเข้าไปแบบนี้นะครับ สวยพอไหมแบบนี้นะครับ ก็ใช้แค่ไฟดวงเดียวของเรานี่แหละฮะที่ใช้ในการทำงานครับผมนี่ฮะปั๊บเข้ามาครับแล้วเดี๋ยวค่อยไปตัดต่ออีกทีหนึ่งครับผมสามารถนำไปดัดแปลงใช้กับการถ่ายรีวิวสินค้าอะไรของเราได้ทุกตัวทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะครับ แค่ใช้มือถือของเราเครื่องเดียวแบบนี้ก็ถ่ายวีดีโอรีวิวสวยๆได้ครับ